เห็นความละเอียดของความคิดไหมคะ แม้แต่จะได้ยินว่าก่อนอื่นเนี่ยที่จะสนทนาธรรมที่จะเข้าใจธรรมะก็ต้องรู้ว่าธรรมะคืออะไร ก็กลายไปเป็นทฤษฎีว่าต่อจากนี้ไปพอได้ยินคำอะไรก็ต้องคืออะไร เห็นไหมคะ นี่คือความหลากหลายของความคิดค่ะ จนกว่าจะเป็นผู้ที่ตรงจริงๆ ที่รู้ว่าการฟังธรรมะเนี่ยเพื่อไตร่ตรอง แล้วก็ให้เข้าใจความจริงของธรรมะ ไม่ใช่ต้องไปตั้งเป็นทฤษฎีว่าพอพูดถึงอะไรก็นั่นคืออะไร นั่นคืออะไร แต่ที่พูดอย่างนี้หมายความว่าให้รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรหรือคืออะไร แต่ไม่ใช่ให้พอถึงอะไรก็ตั้งคำถามว่าคืออะไร แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงสิ่งที่เราไม่รู้เสียเวลาเสียประโยชน์ พูดไปก็ไม่รู้เลย ถ้าจะพูดเรื่องปฏิจจสมุปปาทะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะเดี๋ยวนี้ ก็ไปนั่งคิดว่าปฏิจจสมุปปาทะคืออะไร ก็มาใหม่อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความคิดและความสะสมมาที่จะคิดอย่างนี้ค่ะ ก็จะตามไปเรื่อยๆ จนกว่าฟังเข้าใจว่าการฟังธรรมะเนี่ยให้มีความเข้าใจก่อนตามลำดับขั้น เช่นธรรมะคืออะไร ไม่ใช่ไปตั้งคำถาม แต่ฟังแล้วรู้ไหมคะ ตั้งแต่ฟังมาเนี่ยว่าธรรมะคืออะไร คือสิ่งที่มีจริงๆขณะนี้ มีความมั่นคงแค่ไหนที่จะรู้ว่าทุกอย่างที่มีลักษณะที่ปรากฏว่ามีเนี่ยเป็นธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง บางคนเนี่ยนะคะ ศึกษาธรรมะแบบวิชาการที่ต้องการเพียงความรู้อย่างหนึ่ง แต่ไม่ได้คิดถึงประโยชน์ของการที่เข้าใจ และเมื่อเข้าใจแล้วมีหรือที่จะไม่ประพฤติปฏิบัติตาม เท่าที่จะเป็นไปได้ตามกำลังของความเข้าใจ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความละเอียดนะคะ ที่คุณวิชัยกล่าวถึง ก็เป็นประโยชน์ที่ว่าบางคนฟังแล้วว่า ธรรมะไม่ใช่เพียงฟังแต่สำหรับประพฤติปฏิบัติตาม ก็ดูสั้นไปใช่ไหมคะ แต่ว่าต้อง ไม่ลืมนะคะ ว่าธรรมะเป็นอนัตตา ไม่มีใครสามารถที่จะเป็นตัวตนที่จะประพฤติปฏิบัติตามได้ แต่ที่จะประพฤติปฏิบัติตามได้ เพราะมีปัญญาความเห็นถูกและเห็นประโยชน์ของสิ่งนั้น แล้วแต่ว่าจะมีความเห็นถูกมากน้อยประการใด การประพฤติปฏิบัติตามก็ตามกำลังของปัญญา ไม่อย่างนั้นฟังเผินๆ ได้ยินแล้วก็จะประพฤติปฏิบัติตามละ และจะประพฤติปฏิบัติตามยังไง ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดค่ะ